ก็เป็นช่วงพักของน้องเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกันดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งได้คนนะคะยป็ไงบ้างมาฝึก17วันแล้วก็ตอนแรกก็เหนื่อยคับหลังๆมันก็เริ่มทนได้ดีขึ้นจำได้ว่าน้องคนนี้เหมือนเราสัมภาษณ์เมื่อวันแรกที่เรามาส่งน้องนะคะพี่วาดใช่ไหมใช่ปิดแว้วหน้าตาคล้ายกันหมดเลยเราฝึกมาแล้วไปฝึกฝึกอะไรไปแล้วบ้าง หนึ่งบุคคลท่ามือเปล่าสองบุคคลท่าวุฒรสามแถวชิดครับเอกมากเหมือนที่เราไปดูน้องมาสุดยอดมากคือแบบบางคนแบบฝุกเก่งมาก่วนบางคนก็มีบ้างที่ยังไม่ได้อะไรแต่ก็คงต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้เคยทําอะไรแบบนี้มาก่อนไหมไม่ครับถือว่าท้าทายไหมที่ได้มาทําอะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องลองมานูครับตั้งแต่ตตั้แ่วันแรกที่เข้ามาจนมาเนี้ยประทับใจอะไรบ้างประทับใจหลายอย่างครับ ั้งเพื่อนทั้งครูฝึกทั้งครูฝึกได้เจออะไรที่เคยเจอมาก่อนน่ก็มีทั้งอบอุ่นทั้งเครียดบ้างครับมีแฮปปี้บ้างเนาะได้คุยกับครอบครัวบ้างไหมคะได้คุยทุกวันแต่ว่าดีเนาะมีกําลังใจที่ดีกําลังใจเล็กๆถือจริงๆมันไม่เล็กหรอกว่าเป็นกําลังใจที่ใหญ่มากเลยจากครอบครัวการที่ได้คุยได้โทรหาพ่อกับแม่หรือแม้กระทั่ง จะมีคนรักด้วยอยู่หรือเปล่าแล้วก็เป็นไงฮะนอนหลับกันไหมคะหลับใช่หลับหลับหลับจนไม่อยากตื่นหรือเปล่าครับคือแบบแทบจะไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมเพราะว่าฝึกก็ด้วยเนาะมันอาจจะมด้วยความไม่ชินอ่ะปกติบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วพอเรามาฝึกมันก็ได้ใช้ร่างกายแล้วก็เพียพอตกเย็นก็คือนอนพอหลับถึงเวลาเป่านกหวีตื่น ไม่ตื่นมีไหมที่แบบไม่ตื่นมีครับช่วงแรกๆสองสามวันแรกมีมีเพื่อนที่แบบไม่ตื่นไหมเวลาแบบต่อนุวีดแล้วไม่ตื่นเนี้ยมีครับได้ปลุกเอาก็มหเราอยากมีอะไรฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านไหมคะฝากถึงแม่นะครับคิดถึงเสมอครับถึงบางวันก็ไม่ได้โทรหาแต่ก็ยังรักและคิดถึงเสมอครับก็คิดถึงที่บ้านครับแล้วก็คิดถึงคนที่แบบเคยดูแลเราอยากกลับไปหาอยากเจอ อีกไม่นานเดี๋ยววันที่29ธันวาคมนี้เนาะก็จะมีกิจกรรม Open House แล้วก็เดี๋ยวจะมีญาติมาได้แจ้งญาติไปบ้างหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะมีจหมยก็คุกคนก็คือจริงๆคืออยากให้ให้มาแล้วก็ให้ได้เห็นถึงการได้มาเห็นจริงๆว่าการเลีของน้องๆจริงๆเหมือนอย่างที่เรามาในวันนี้เนาะชมในคลิปมันก็อาจจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้ามาชมสดๆจริงๆก็จะได้เห็นภาพจริงๆว่าน้องๆฝึกยังไงเป๊ะแค่ไหน ระเบียบเป็นยังไงอะก็ก็จะได้เห็นความเป็นอยู่ของน้องด้วยนั่นคือ<ช>อีกส่วนหนึ่งในการที่จะมาวันที่29ธันวาคมนี้เนาะ,ะ,ะ,ะก็ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกคนนะคะที่มีลูกหลานเป็นทหารใหม่พัด2องทับ2565นะคะก็เดี๋ยววันที่29ธันวานคมน,นี้ก็จะมีกิจกรรม open house เดี๋ยวมาเจอกันค่ะอันนี้เรียนจบมออะไรมาครจบมสามมตอ,อนนี้ก็ถือว่ากำลังจะต่อกอศนเนาะ ใช่เพราะว่ากองทบ,บุกเราก็มีนโยบายในการที่จะให้น้องๆทหารเข้ามาก็สามารถต่อกศนจนจบม .6 ด้วยนี่ก็เป็นข้อดีข้อนึงแล้วคิดอยางอันนี้เล่ะจบมไหนปวกกสครับจบปวสอยู่แล้วมีแนวคิดหรือความตั้งใจที่อยากจะสอบนักเรียนในสิบไหมมีครับพี่ทั้งสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วหลังจากที่ฝุดจบก,ก็อาจมีการติวอะไรให้แล้วก็เดี๋ยวไปสอบนักเรียนในสิบกันเดี๋ยวจะใ,จใ,หให้ได้อย่างที่ใจหวังใช่ค่ะขอบคุณนะคะค โอเคสวัสดีค่ะมาจากเป็นคนที่ไหนกันบ้างออผมเป็นคนเชยาภูมิครับผมเชยาภูมิจังหวัดอะไรคะโคราชครับโคราชอำเภอหย่างอำเภอคงครับมาจากอำเภอคงค่ะเป็นไงบ้างมาฝึก17วันแล้วช่วงแรกก็เริ่มปรับตัวไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีกําลังขากําลังแขนไม่ได้กลัวให้ฝึกก็รู้สึกแบบเหนื่อยล้าเนี่ยพอเริ่มมาเข้าอาทิตย์ที่สองที่สามก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับผมแล้วคนนี้นะถือว่าฟิตเปี้ยครับผมเป็นไงบ้างครับมาฝึกอืครับ เหนื่อยครับหลังๆมาก็เรื่องกิน้วครับนอนหลับพักผ่อนกินนอนได้สบายใช่ไหมคะสบายครับแต่ช่วงแรกๆก็จะนอนไม่ค่อยหลับหม่ครับเพราะตื่นกลัวเสียงนกหวีดแน่ๆเลยกลัวแบบไม่ตื่นมาอยู่ที่นี่17วันแล้วมีประทับใจอะไรในการมาฝึกในครั้งนี้บ้างก็มีประทับใจทั้งผู้ฝึกแล้วก็ครูผู้ช่วยผู้ฝึกนะครับก็พี่ครูเขาก็ใจดีครับดูแลเป็นอย่างดีเนาะใช่ครับ มอไหนมาคะอ่าจบปรตีครับผมจบปรตีอยู่แล้วอีกคนละค่ะจบีปรตีจบปรตีอยู่แล้วแบบสมัครมาใช่ไหมแล้วผมจับครับผมจับไปดำแล้วคนนี้นะคะจับจับมาเหมือนกันค่ะแล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้ฝึกทหารใหม่ไปแล้วถ้าจบถ้าจบการฝึกแล้วเราสนใจที่อยากจะเป็นทหารต่อไหมเป็นในสิบต่อไหมก็ตอนนี้เริ่มมีสนใจบ้างครับเพราะว่าช่วงแรกๆก็ไม่ได้สนใจทีนี้ทางคู่ฝึกครับมีมาพูดมาแนะนำลองแนะนำดูอ่้ผมก็ฟังก็มี สนใจเรื่องสนใจบ้างครับแมวตาเหมือนจะสนใจคนข้างๆ่าหรือว่าเราจะอาจจะเป็นถ้าเราได้เป็นแรงบันดาลใจของน้องอย่างนึงก็ดีนะก็ดีค่ะเราป็นได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นได้เราเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกร่วมกับพวกเราะก็ดีใจแล้วก็ถึงแม้ตอนนี้น้องก็ถือว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกแล้วได้มาเป็นน้องคนล็กของกองทัพบกก็ยินดีต้อนรับแล้วก็เป็นกําลังใจให้ในการฝึกในวันในจนถึงห่วงของการฝึกเลยนะคะเป็นกําลังใจให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อยู่นี่เหนื่อยไหมฝึกก็ไม่เหนื่อยมากครับคิดถึงบ้านกันไหมคะคิดถึงคิดถึงครับแต่ละคนมาจากจังหวัดอะไรกันบ้างเลยอ่าอยู่ชายภูมิครับโคราชโคราชสระบุรีครับนี่เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะมาไกลอยู่นะเป็นไงคะพอมาอยู่ที่โคราชแล้วรู้สึกชอบไหมคะชอบครับคือโดยโดยพื้นฐานคือพ่ออยู่ที่นี่ใช่ไหมคุณพ่ออยู่ที่นี่ก็เลยมาแล้วตอนที่อยู่ที่สระบุรีทำอะไรคะ อ๋อค้าขายครับขายของครับอันนี้มีครอบครัวหรือยังคะยังไม่มีครับมีใครมีครอบครัวไหมในนี้มีลูกมีลูกด้วยใช่ครับกี่คนคนเดียวครับคนเดียวกี่ครอบแล้วสองครอบเดือนเด็กกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะขอบคุณเมียอยากพูดนะคะอยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองคนที่อยู่ทางบ้านไหม หรือว่าเคเราลืมไปมีกันทุกวันอยู่แล้วลืมไปว่ามีช่วงเวลาไม่คือครอบครัวอยู่แล้วเนาะก็ลืมไปมีอยากฝากอะไรออกโซเชียลไหมฝากอะไรถึงแฟนฝากอะไรถึงครอบครัวพ uh uh ่อแม่ไหมผ่านทางช่องทางเพจเฟสเฟซบุ๊กมณฑลทหารบกยี uh ่สิบเอ็ดมีอะไรจะฝากไหมไม่มีเอาเรื่องคนนี้อยากให้คนนี้ฝากอ่ะไม่มีคนนี้มีไหมครับ ก็าคิดถึงครอบครัวคิดถึงบ้านคิดถึงแฟนค่ะพี่สองคนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีอยู่มันแดงมาเอ่อพัลลอพัลลอเขาอยู่พัลลอถ้าอยากเจอพวกพี่สองคนก็ไปเจอได้ที่มอเตอบใช่เจอได้ตามหาได้ครับเงี้ยพี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะโอเคค่บบุญชาลา